เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอน สิตางทำท่าคังคุไบเอาตีนทาบประตูรั้วพระธาตุหลวงนครเวียงจันทร์ สร้างคอนเทนต์แบบป่วงป่วงแบบป่วยป่วยใส่ผ้าซิ่นแต่งหน้าสวยก็ไม่ไหว หากทำท่าแบบนางเอกคังคุไบ ยกตีนนาบไม่สนใจพระเจดีย์องศาตีนคือชี้ไปที่พระธาตุคนลาวเห็นบอกอุบาทเขาร้องหยีบ้างร้องไห้ไม่เห็นด้วยมันกาลี แม้ประตูตั้งอยู่ที่ข้างกำแพง รักสนุกทุกถนัดก็งานนี้นางสิตางโดนคนชี้ว่ากำแหง มาถึงถิ่นยันประตูผิดอย่างแรงวัดพระแก้วลองยกแข้งโดนแจ้งความจำได้ไหมที่คนจีนมาปีนป่ายแถววัดแจ้งขาเกี่ยวไก่แอบเหยียดหยามพอโดนด่าเหล่าคนไทยไปติดตามโทษไกด์ทัวร์ที่ไม่ห้ามหยุดลูกทัวร์พอโควิดทัวร์หายหมดอดมาเที่ยวเรื่องปีนป่ายที่หวาดเสียวหายปวดหัวไกด์ตกงานปัญหาใหญ่เรื่องน่ากลัวคนก็ลืมเรื่องหมองมัวปีนเจดีย์มาบัดนี้นางสิตางกระเทยเฒ่าอ้างไม่รู้บอกนางเศร้าอยากวิ่งหนีมันจิตตกโดนตำหนิใจไม่ดีขอขมาบอกเจ้าที่เทวดาอยากกลับไปที่เวียงจันทร์อีกครั้งหนึ่งขอขมากราบซาบซึ้งด้วยขันธ์ห้าไหนว่ารักเทพฮินดูเทพนาคาพบหมอดูใส่เสื้อผ้ามาเต้นรำองค์พระธาตุเมืองพนมเคยสลายล้มเสียงดังพังทลายใครขยำสองฝั่งโขงคนหลั่งไหลบอกเวรกรรมเกิดอาเพศหรือมนต์ดำมาทำลาย อันนี้กูก็ไม่รู้นะพี่น้องธาตุพนมอิฐร่วงกองฐานสลายทางการไทยระดมทุนซ่อมทันใด บูรณะกลับสูงใหญ่งามอลังของศักดิ์สิทธิ์มีนาคเฝ้าเก่าไม่น้อยผู้เฒ่าผู้แก่ใกล้หลักร้อยย้อนความหลังยามเข้าวัดมีเทวาต้องระวัง ห้ามหยิบของทุกๆอย่างติดกลับมา ให้เอาหินเอาดินทรายมาจากบ้านก่อนออกวัดซัดดินหว่านไปเบื้องหน้า ว่าข้าเจ้ามาเฝ้าองค์ศาสดา กลัวมีของติดกายาคือธุลีจะบาปกรรมหักติดเท้าเอากลับบ้านดินในมือข้าขอหว่านให้เจ้าที่หินที่มอบทรายที่ซัดปฐพี เพื่อชดเชยผงธุลีที่ติดกายดูเอาเถิดคนโบราณเขาคิดเยอะแม้แต่ฝุ่นที่เปื้อนเปรอะยังสงสัยของในวัดทุกๆอย่างห้ามพกไป ละเอียดล้ำกำซาบในจิตวิญญาณตัดฉากมาท่ากะหรี่คังคุไบ หม่อมจุลเจิมเคยโพสต์ไว้นะทุกท่านว่าดาราหรือเจ้านายอย่างมัวคันโพสต์เล่นเล่นแค่มันแบบไม่อายมันคือท่าล่อขึ้นเตียงยั่วหนุ่มโสดยกขาพอเห็นเนื้อสดคนอยากใกล้ ยกมือขึ้นผ้ารัดอกรั้งขึ้นไป หนุ่มหรือแก่น้ำลายไหลใคร่ร่วมนอนคนลาวเขาเห็นสิตางเขาหดหู่ส่วนตากล้องไร้ความรู้แม่ไม่สอนโง่พอกันท่าขายตัวอรชรเกิดดราม่าอกสะท้อนเอวสะเทือน อายุนางย่างหลักร้อยเดาจากหน้าส่วนสมองต้องเปิดฝาเอามีดเฉือนขอดูหน่อยขดสมองมันลางเลือนพอทำพลาดก็ยิ้มเจื่อนกราบสามทีไม่ตั้งใจไม่รู้เรื่องไม่รู้ไม่รู้ป้อมเข้าสิงพร้อมไอ้ตู่ร่างทรงผีคิดน้อยไปหรือไม่คิดเอาดีๆรักสนุกไม่สนผีเทวดาทั้งที่มาจากเมืองไทยใหญ่ซื่อบื้อนายประตูคนเขาถือเขาย่อขาทวารบาลรูปทหารเครียดโกรธาทั้งสองบานทั้งซ้ายขวาบานประตูกันพูดผีและปีศาจปัดและป้องตำนานเก่ามังกรล่องต้องต่อสู้ผีมังกรโดนตัดหัวกูเคยดูในไซอิ๋วมังกรขู่พระราชาว่าตัวท่านนั้นผิดแล้วซึ่งคำสัตย์ใยสัญญาของกษัตริย์ไม่แน่นหนา ลูกน้องท่านเล่นหมากรุกถอดวิญญามาประหารตัดคอฆ่าเทพมังกร พระราชาตอบไปว่าข้าไม่รู้ว่าขุนนางเก่งบุญบูดวงจิตถอนข้าเห็นแค่เขานั่งหลับหัวโยกคลอนถ่วงเวลาตามที่สอนตามสัญญามังกรผีไม่ฟังคำทำตัวบิดร่อนนภาบังอาทิตย์บินมาฆ่าทั้งซ้ำจังอ้าแขนป้องโผล่ออกมาส่งวิญญามังกรฟ้าอย่าสร้างกรรมเรื่องประตูคู่ทุกบ้านเป็นบานพับยิ่งเจดีย์คนคำนับยิ่งต้องถามลงอาลักษ์อะไรไว้กันมนต์ดำมีเทพแถนหรือไม้งามธรรมดา สิตางเอ๋ยยายทำตัว innocent เรื่องพื้นฐานเรื่องจำเป็นไม่ศึกษาคังคุไบสิงหัวใจทุกเพลาอยากให้ฮาคนไม่ฮาด่ากระเจิงหากเจ้าที่ unhappy จะชีช้ำคนอีสานเรื่องขลำแสนยุ่งเหยิงละเอียดยิบหากได้รู้จะบันเทิงแค่ท่านั่งก็ดำเกิงสารพันห้ามไปนั่งค่อมบันไดนั่งแกว่งขาห้ามนั่งสูงกว่ามารดาห้ามเหลียวหันยามแบกศพไปป่าช้าตอนกลางวันแม้ทิศนอนศีรษะนั้นหันทิศใดส่วนเรื่องการวางท่าทางนางกะหรี่บนประตูเขตเจดีย์ทำไม่ได้มันคลำบอกคำเดียวไร้หัวใจ ไร้สมองเป็นเรื่องใหญ่อัปมงคล วิธีแก้อย่าถามกูกูไม่รู้ นางส้มหยุดต้องถามครูถามห้องโหร บางแห่งนั้นมีคำสาปป้องกันโจร ที่ต่ำซามมาจี้ปล้นหรือทำลาย เจดีย์หลวงดวงสิตางได้มากราบ แต่ก็เกิดภาพแสนหยาบยากรับได้ วัฒนธรรมประเพณีไม่สนใจ ยกตีนหน้าประตูใหญ่กลายเป็นลิง ถ้าแน่จริงไปลองที่วัดพระแก้ว อยากจะรู้จะแดกแห้วหรือน้ำขิง กาลเทศะท่ากระหรี่ท่ายืนพิง คือดราม่าชายใจหญิงนางสิตาง จบไปก่อนเล่ายาวเหยียดใช่เกลียดโกรธ เรื่องไม่งามลาวสลดร้องอีหยัง โน่นโบสถ์เงินที่เชียงใหม่งามอลัง ห้ามผู้หญิงมาแนบนั่งกราบภายใน เขาเรียกขึดเรียกขลำเรียกอาถรรพ์พระยานาคตาแดงฉานทนไม่ไหว หากให้หญิงมีฤดูเข้าโบสถ์ไป ของขลังเสื่อมโบสถ์ยิ่งใหญ่จะยับเยิน เรื่องของต่ำกับใจต่ำนำมาบ่น แต่งเล่นเล่นเอามาด้นแบบโมเดิร์น ใช่สายมูหรือสายครูแต่งเพลินเพลิน เรื่องความเชื่ออาจขาดเกินนอกตำรา ใครที่คิดว่าแค่เหยียบบานประตู ยายแต่งยาวเหมือนอยากขู่กลอนผีบ้า คืนนี้นะอีห่านจิกอีเทวา เรื่องมนต์ขาวเรื่องคาถาของโบราณ อีห่านรากหากไม่เชื่อออกไปซะ ใครบังคับให้ฟังจะหรือทหาร รอมึงสร้างเจดีย์เองเชิญหมู่มาร เอาตีนเหยียบประตูร้านบ้านตัวเอง หากรองเท้ามีขี้หมาทาเอาไว้ บานประตูก็บรรลัยเหมือนตันเตง นักรบชายในสามก๊กดวงโคตรเฮง เสือกมาตายเสือกมาเจ๊งแต่เยาว์วัย ดันมาตายตอนอายุ 38 โรคพยาธิมาสอดแทรกในลำไส้ ไม่ได้ตายเพราะคมดาบบาดหัวใจ แต่มาตายด้วยโรคภัยเรื่องใกล้ตัว เรื่องที่คิดว่าเล็กน้อยแบบพยาธิ แต่กลับคมกว่ามีดบาดเชื้อมันชั่ว ระวังเถอะเอาตีนเหยียบไม่เกรงกลัว ตีนอาจบวมลามไปทั่วร้องครวญคราง จะรุ่งเรืองหรือรุ่งริ่งงานหลงเหลง เท้าที่หมิ่นอาจบวมเป่งดูเหมือนสาง คนเมืองลาวหรือชาวพุทธยามเห็นนาง ให้อภัยหรือปล่อยวางแล้วแต่คน เรื่องคนไทยไปเหยียบย่ำคนอีกฝั่ง บ้านโดนเผาโดนไฟย่างโกลาหล พระยาตากสั่งเพื่อนรักเคียงข้างตน ต้อนไพร่ทาสประชาชนเอากลับมา ไปลักเอาพระแก้วเขียวมรกต ยึดถาวรขนใส่รถแสนเริงร่า ส่วนผู้แพ้ชนชาติลาวปาดน้ำตา แม้ผ่านพ้นกาลเวลาไม่อาจเลือน มาบัดนี้มีกระเทยยกตีนใส่ พระยานาคอาจร้องไห้หางขยื่น ไปวัดวาต้องระวังมีคำเตือน กลัวคำสาปจะมาเยือนเพราะบาทา จำตำแหน่งเท้าที่เหยียบกันเอาไว้ ว่าเท้าขวาหรือเท้าซ้ายข้างใดหนา หากสิตางสำนึกผิดขอขมา โทษบรรเทาเทวดาอาจปราณี แต่หากว่ามียักษาเฝ้าเอาไว้ ยากจะคาดถึงจิตใจเหล่าภูตผี วัดพระแก้วยักษ์ก็เฝ้าดูดีๆ โหดไม่โหดเขี้ยวชี้ชี้ตาโปนโปน คนที่เขาอยู่รักษาอยู่ปกป้อง หากจะเรียกถูกทำนองแบบเข้มข้น ให้เรียกว่าข้าพระธาตุอุทิศตน ทั้งครอบครัวเฝ้ากันจนพ้นวันตาย จะไม่ย้ายไม่โยกถิ่นกินแถวอื่น ฝังรกรากทุกวันคืนทุกเช้าสาย อยู่บำรุงแดนพระธาตุให้ปลอดภัย ข้าพระธาตุจำเอาไว้นะสิตาง แม้เขาตายกลายเป็นผีเขามีฤทธิ์ เลื่อนชั้นขึ้นอาจนิมิตเสกสรรร่าง อาจลงโทษคนลบหลู่ร้องครวญคราง เรื่องวิญญาณเรื่องผีสางเดากันไป ใคร FC บอกนางด้วยซวยเพราะเท้า ไม่ตั้งใจแค่หยอกเย้าเล่าเสียงใส กูแค่เตือนเพราะกูกลัวมองเข้าไป พระธาตุนั้นแสนยิ่งใหญ่แต่เปราะบาง แค่วางเท้าที่ประตูก็เป็นเรื่อง กระแทกใจคนขุ่นเคืองเรื่องบาดหมาง เน็ตไอดอลก็แค่คนมีสตังค์ วงการบันเทิงอย่าคาดหวังดีทุกราย จบตอนสิตางทำท่าคังคุไบเอาตีนทาบประตูรั้วพระธาตุหลวงนครเวียงจันทน์
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี